ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เค เอส แทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มาชมรีวิวรถไถ คูโบต้านะครับวันนี้ มาสองคันอ่าแต่เดี๋ยวมีคันที่สามตามมาครับได้ยินเสียงกำลังวิ่งมา มาช้าก็เลยถ่ายคลิปก่อนเลย อ่าจะเป็นสามคันครับแต่ว่าตอนนี้มีสองครับคันที่สามกำลังวิ่งมาได้ยินเสียงแล้ว เริ่มต้นที่คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับสวยๆครับคันนี้คันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ตัวนี้ก็สภาพสวยเดิม นะครับเดี๋ยวพาชมรายละเอียดรอบคันแต่ละคันก่อนแล้วค่อย อชมการทำงานจริงนะวันนี้ก็พามา พื้นที่ทดลองครับตรงนี้ อ่าเป็นพื้นที่ทดลองไถครับนะที่เคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับเดี๋ยวพาชมคันที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกัน ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ รถสภาพสวยเดิมเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมไม่เคยแกะนะครับ อ่าเพิ่มเติมก็เก็บสี ใบมีดคันล่างให้ปากใบมีดกับคานใบมีดครับแล้วก็สีล้อกระทะสีล้อนอกนั้นสีเดิมนะครับอ่าดูครับคมใบมีดเหลือเต็ม นะครับยางหน้าเป็นของใหม่นะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับยางหน้า ยางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับผม สีเฟอร์นิเจอร์นี่สีพวกชุด อ่าเฟอร์นิเจอร์นี่สีเดิมนะครับพวกบังโคลนนะครับฝากระโปรงสีตัวก็เป็นสีเดิมครับสีเทานี่เป็นสีเดิมนะครับส่วนสีใบมีดเนี่ยเป็นเก็บให้ใหม่ใบมีดกับคันล่าง ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับเครื่องยังไม่เคยเปิดนะครับเดิมแน่นอน ยางเดิมกระทะหลังเก็บสีให้สวย ท้ายก็เป็นสีเดิมนะครับท้ายเป็นสีเดิม ฝาไฮเดิมไม่เคยเปิดครับสะโพกซ้ายขวา เดิม นะครับแต่มีรอยเปลี่ยนซีล เพลาพีโดนิดนึงนะตรงเพลาพีโดพอซีลรั่วต้องแกะน็อตสี่ตัวนี้ออกมาเป็นเรื่องธรรมดา นะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่ผานมาเพราะว่า นะผานไม่ได้ประกอบด่วนๆนะทุกครั้งจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ระบบเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดันคันนี้ดันโชว์ส่วน เอ็ม หก นี่มีผานมานะครับแล้วก็ สี่ สี่ห้าใช่ไหมครับอ่ากำลังมาเป็นสี่ห้านะครับอ่าเดี๋ยวใครชมทีละคัน พาชมตัวนี้ก่อน รถเดิมๆเพิ่มเติมเก็บสีล้อกับใบดันให้แล้วก็เบาะเดิมไม่ขาดนะชั่วโมงอยู่พันกว่าพันห้าร้อยชั่วโมง เครื่องเดิมคลัตช์เดิม ปั๊มพวกนี้เดิมครับ mark ต่างๆเดิมครบหมดเลยนะครับอ่าอย่างหน้าใหม่ ถือว่าสวยเหมือนกัน ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เล่มทะเบียนพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังนะครับนำเสนอขายอุปกรณ์สองชิ้นใบดันพันหลังแถมส่งฟรี สองเออสามร้อยกิโลคันที่สามมาแล้วครับผมเดี๋ยวพาชม อ่าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันถัดมาเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้เล่มปี หกสิบ รถสภาพเดิมๆนะเครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะไม่เคยแกะเลยสีเดิมทั้งคันยางเดิมสี่เส้นยางหน้าพอใช้ได้นะครับดอกก็ยังเหลืออยู่นะเครื่องเดิมไม่แกะแน่นอนนะครับดูครับน็อตไม่มีรอยท่อนคลัตช์เดิมไม่แกะเบาะเดิมไม่ขาดหลังคามีตำหนินิดนึงยางเดิมสี่เส้นเวทถ่วงล้ออยู่ครบนะครับมาพร้อมกับผานหกตาช้างมีคราดติดมาพร้อมนะใบไม่ค่อยสวยนะครับใบไถดินทรายมาจะบางๆหน่อยก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ค่อยว่ากันแต่คลิปนี้จะนำเสนอแบบตามสภาพก่อนนะฝาไฮเดิมไม่เคยแกะครับนะฝาไฮเดิมส่วนฝาท้ายตรง พี ที โอ นี่ก็เดิมไม่เคยแกะแต่ดูตรงสะโพกซ้ายขวาเหมือนจะมีรอยเปิดเปลี่ยนซีลนิดนึงครับเปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับซ้ายขวามีรอยแกะแต่ก็แห้งดีนะครับอ่าเป็นเรื่องธรรมดารถใช้งานซีลหมดอายุก็ต้องเปลี่ยนอ่าใบผานไม่สวยเลยห้าใบมีใบหน้าสวยใบเดียวนะถ้าให้ดีต้องเปลี่ยนใบทั้งหมดรวมใบข้างท้ายเปลี่ยนหกใบครับใบหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนใบเดียวมาเลยนะครับแต่ก็ยังนั่นอยู่ให้ดีก็เปลี่ยนนะเดี๋ยวราคามาคุยกันถ้าเรื่องกรณีเปลี่ยนใบราคาวันนี้คลิปนี้ตามสภาพนี้ก่อนนะครับสภาพนี้ว่าด้วยราคาสภาพตามนี้แต่ได้เดิมครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมปั๊มพวกนี้เดิมหมดไม่เคยแกะนะครับสีล้อแห้งดีทั้งสี่ล้อครับยางหน้าพอใช้ได้ยางหลังดอกสูงได้รถเดิมๆราคาเล่มปีหกสิบเล่มพร้อมนะครับเนี่ยอุปกรณ์หน้าหลังเซตนี้ตามนี้ขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก่อนเก็บงานหรือปรับสภาพสั่งเพิ่มได้ราคามาคุยกันนะราคานี้เอาไป สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้รถเดิมเล่มทะเบียนพร้อมแถมส่งฟรีสามร้อยโลอ่าแล้วก็อ่าสี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ตัวนี้เก็บงานใหม่แต่ยางเดิมสี่เส้นอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแจ้งราคาก่อนเลยแล้วค่อยไปดูสมรรถนะการทำงานนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งนะเช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่นะครับนะสี่ห้าศูนย์แปดตัวนี้ใส่ผานมาอยู่ครับเป็นผานห้ายี่สิบสองนะเออยี่สิบสี่โครงใหญ่ห้ายี่สิบสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูทีละคันโชเฟอร์หนึ่งมางั้นให้โชเฟอร์หนึ่งขับเลยโชเฟอร์หนึ่งขึ้น เอ็ม หก ก่อน เอ็ม หก ไถแล้วก็ค่อยลงดันดินอ่าหรือให้เจมถ่ายดีเดี๋ยวเดี๋ยวอาเจมมาถ่ายมาเดี๋ยวหนึ่งไถแล้วนี้จะดันให้ดูแล้วกันเออจะได้ไปพร้อมกันสองคันอ่าเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายสักเออไปขับสักนิดนึงให้น้องเจมถ่ายก่อน ครับผมอ่าต่อด้วยสี่ห้าครับคันสุดท้ายครับ อ่าราคาเบาๆหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทหน้าหลังเช็คสภาพให้ แถมส่งฟรีสามร้อยโลนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังสี่เกียร์นะครับ อ่า สไตล์สี่ห้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดาไปแล้วครับ ก็ไปนิ่มๆครับนะ น่าจะเป็น low สี่นะเมื่อกี้ ช่างหนึ่งน่าจะขับ low สี่เพราะไปเรื่อยๆวันนี้ปกติเกียร์ทำงานได้ถึง high สองนะครับ แต่ก็อยู่ที่คนขับครับเร็วสุดก็ high สอง อ่าถ้ามันพื้นที่ไม่ดีก็ลดลงมาสัก high หนึ่ง low สี่ค่อยๆไปจะได้ไม่เจ็บก้นนะครับ นะ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ราคาเบาๆ นะอุปกรณ์ใบดันผ่านหลังเล่มทะเบียนแถมส่งเลยในราคานี้ โฟวิวใช้งานปกตินะครับน่าดูเลย อ่า เครื่องยนต์ก็นิ่มๆครับแรงดีครับ โฟวินปกติ อ่า นี่ก็มาทั้งหมดสามคันมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู แล้วก็ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที สามคันสามรายการครับสำหรับคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมแบบ กันทั้งครบทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สี่ห้า เอ็ม หก นะครับแล้วก็ เอ ซี เอ้ย ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ชอบตัวไหนก็ สายตรงมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับผม นะที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือหนึ่งเออมือสองโทษทีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองนะครับสนใจก็สอบถามมาได้ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ